สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆที่รักและเคารพทุกๆท,ท่านนะครับช่วงเช้าก็มาพบกับพ่อพรามเช่นเคยในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับ ก็เนื่องด้วยว่าที่พ่อพราหม์พร้อมครอบครัวช่องยูทูปพ่อพราหม์นะครับโดยรวมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันนะฮะเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุนปิดทองพระอโบสถวัท่าสุงนะฮะซึ่งจะนําไปถวายเกิดรฏิบัติกรุณหลวงพ่อนะฮะพระเกิดปฏิบัติกรุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะฮะพร้อมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัฒาสุงนะฮะในงานกระถิ่นประจําปี2565นะครับผมพ่อพราหมเองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอารัธนาพระเครื่องนะฮะของ พ่อจาระคุหลวงพ่อพระราชจาพรมยานนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงฮะเป็นหลักนะครับกับพระเดชพระคุณหลวงพระครูดเรเวลาการจนะธรรมนะฮะวัตถุมงคลของวัดท่าขนุนนะฮะเป็นหลักก็คือสองวัดนี้นะครับได้นํามาให้กับพี่ๆน้องๆเพื่นอนๆญาติโยมบุญธบรษิษัททั้งหลายผู้ที่มีความศรัทธานในเรื่องราวของคุณพระพุทธานุภาพคุณปัทมานุภาพคุณปัะสังคานุภาพเรื่องราวอนุภาพของพระเครื่องวัตถุมงคลนะฮะโดยเฉพาะที่สายวัดท่าซุงของเรานะครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามแอดไลน์นะฮะมาได้นะร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ราคาเป็นราคาบุญครับผมราคาไม่ไม่ได้สูงนะฮะก็ทำโบกไปนิดนึงนะฮะโบกไปเพื่อที่จะหาทุนในการปิดทองพระอับดุวสดทธิวัฒุงนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะนํามาก็มี2เนื้อ2-2รุ่นหลักๆนะครับผมก็เพราะว่าวัดเกือบหมดแล้วแล้วพอทมก็เลยต้องพยายามที่แบบพยายามที่จะหาปัจจัยมาแบบ สุดกำลังเลยนะฮะสุดกำลังเพื่อที่จะได้มาบูชาพระท่านไว้ก่อนที่พระท่านจะหมดจากวัดนะครับเพราะว่าพระบางรุ่นบางคือคือจริงๆแล้วพระทุกรุ่นถ้าหมดจากวัดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะอย่างเงี้ยหมดแล้วหมดเลยนะฮะอย่างเงี้ยอย่างพระบางรุ่นเช่นพระคาเข้าพระหังหมากเนี่ยถ้าหมดแล้วก็หมดเลยแล้วก็ไม่มีการสร้างอีกนะฮะอย่างเงี้เป็นต้นนะฮะอย่างพระรุ่นนี้ก็เหมือนกันหมดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะเพราะว่า คงไปย้อนกลับไปสร้างให้เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าการสร้างแต่ละครั้งเนี่ยท่านสั่งให้ทําลายบล็อกทําลายพิมพ์ไปหมดแล้วนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอย่างสมเด็จพ่อที่จะนํามาให้ชมวันนี้ก็เป็นพระรุ่นพิเศษนะที่พ่อพราหมเองก็ให้ความเคารพรักอย่างสุดหัวใจเหมือนกันฮะรจริงๆพ่อพราหมรักเคารพสุดหัวใจหมดไม่รู้จะพูดคาไหนละเคารพจริงรักเคารพสุดหัวใจจริงๆครับเพราะว่า เป็นพระเครื่องที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งพ่อเจ้าประคุณหลวงพ่อพระราชชนพรมญาณพุทธาพิเศษเองทั้งพ่อพระเดชประคุณหลวงพ่ออนันตพัทยานุ่งพัทยานโนท่านพุทธาพิเศษเองนะทั้งพระเครื่องที่พระเดชประคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดอกเตอร์วิลากาญจนธรรมท่านพุทธาพิเศษเองนะฮะดังนั้นพ่อพราหมณ์นี่เคารพคุณพระพุทธรัตนคุณพระธรรมรัคณะคุณพระสังฆรัตนะนะฮะแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นพระสังฆรัตนะนะฮะดังนั้นเคารพรักสุดหัวใจนะ รุ่นนี้นะฮะนี่อยากให้ชมนะฮะร,รุ่นนี้ชื่อว่าพระจักรพรรดิยอดธงนะฮะพระจักรพรรดิยอดธงเนี่ยเป็นพระที่พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนนะฮะเจ้าอาวาสวัดท่าสุงองค์ก่อนนะฮะท่านได้ให้จัดสร้างขึ้นมานะฮะในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพศ2 5 5 3นะครับ สร้างจํานวนไม่มากครับแล้วก็ขณะนี้ก็ทางวัดก็เหลือน้อยแล้วนะฮะท่านสร้างเอามาไว้ให้กับรุ่นเราโดยเฉพาะนะฮะในวันพุทธาพิเศษวันนั้นเนี่ยก็มีพุทธาพิเศษพระเครื่องในหลายๆรุ่นด้วยกันนะฮะก็คือจะมีสมเด็จพระอมฒุรุ่น5นะฮะแล้วก็จะมีพระจจกรพัทยอดธงนะฮะแล้วก็จะมีเรียนหลวงพ่องเงินไหลามาเทมานะฮะแต่พระที่โดดเด่นที่สุด ในวันนั้นที่เป็นพุทธ,ธาพิเศษที่พระโอบสถวัดทา่านทก็คือเหรียญพระจักรพรรดิยอดธงนะฮะวันนั้นระเระพระบุณหลวงพ่ออนันตพัทยาโนท่านก็เลยได้เล่านะฮะให้แก่ญาติโยมพุทธ,ธาบริษัทเพื่อเจริญศรัทธาฟังเล็กๆน้อยๆว่าพระที่ทําในวันนี้เป็นพระที่ทํามาอย่างดีที่สุดนะฮะสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าเจ้าบุณหลวงพ่อหลวงพ่อ องมหาบารมีมหาจักรพรรดิต่างก็ทรงเครื่องจักรพรรดิมาทั้งหมดทรงเครื่องพระนิพพานทรงเครื่องจักรพรรดิมาทั้งหมดทุกๆพระองค์ไม่มีพระองค์ใดทรงเครื่องปกติมาในแบบตอนสมัยที่เป็นมนุษย์เลยนะพ่อจาบุคคลหลวงพ่อพระอาจาจ้าพรหมยานมาพุทธาภิษฐ์ให้องค์สุดท้ายก็ทรงเครื่องจักรพรรดิทรงเครื่องพระนิพพานเต็มเครื่องนะฮะเต็มสูบดังนั้นบารมีของพระองค์นี้จึงชื่อว่าเป็นบารมีพระจักรพรรดยอดธงบารมีพระจักรพรรดพระมหาจักรพรรด พระนามก็เลยมีนามว่าพระสมเด็จพระจักรพรรดิยอดธงนั่นเองนะฮะพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พระทยานุท่านบอกว่าพระที่สุดยอดของสุดยอดบาร,รมีสูงสุดคือพระจักรพรรดิแต่ที่สุดของที่สุดคือพระจักรพรรดิท่านนั่งบนยอดธงะะมีการต่อโค้ดนะฮะแล้วก็ด้านหน้านะะก็จะเป็นสมเด็จพ่อพระสัมมาสัม พระพุทธเจ้านะเป็นรูปลักษณ์ของสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าทรงเครื่องจัก,กรพรรดินะฮะทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับผมนะะด้านธงก็มีการตอกโคดนะครับผมตอกโคดนะฮะตอกโคดเฉพาะนะฮะแล้วก็สร้างไม่ไม่เยอะฮะแล้วก็ใกล้จะหมดจักวันแล้วด้วยนะครับเรียนรุ่นนี้มีมหิทธานุภาพพิเศษก็คือบารมีจัก,กรพรรดเรียกเงินเรียกทองเรียกลาบเรียกทรัพย์จัก,กรพรรดนะฮะ มาได้นะฮะดังนั้นอธิษฐานสิ่งใดถ้าไม่เกินกฎวิสยัยไม่เกินกฎแห่งกรรมถ้าเรามีความศรัทธาท่านจริงอธิษฐานได้สมหวังสมปรัถน,นะฮะในทุกๆอย่างฮะสมเด็จพ่อพระจักรพรรดิยอดธงฮะนี่นะครับสนใจก็เหมือนเดิมครับผมแอดไลน์มาสอบถามพ่อพรามได้นะครับเมษแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะเดี๋ยวพ่อพรามขออนุญาตยกขึ้นก่อนนะครับขึ้นก่อนนิดนึงเพราะวะ่าขออนุญาตครับพ่อพ่อจา่าขออนุญาตโอเคต้องเกะนะฮะ อ,อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นเหรียญที่สร้างจํานวนการสร้างก็จริงๆถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าสําหรับวัดท่าซุงนะฮะแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะแล้วก็ทางวัดท่านจํากัดในการเช่าบูชาด้วยนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าพราะพรามเนี่ยเช่าบูชามาเพื่อเพื่อการบุญการกรุศลนะฮะหมายถึงว่าหาทุนหาอะไรในการปิดทองพราโบสถวัดท่าซุงแล้วก็ทําบุญทากุศลในพระพุทธศาสนา ทุกๆวันนะครที่ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพามได้ร่วมม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยเชื่อกันฮะทุกๆวันนะครับจึงมีนามว่านะฮะท่านก็เลยอนุญาตให้นะฮะเป็นกรณีพิเศษนะครับผมก็คือนี่นะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมีรวมผงสังคาติพระสุบัติบันโนา0รูปนะฮะ เรียนรุ่นนี้เนี่ยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรมยานได้สั่งท่านพันเอกอนนบกวัฒนาให้ไปขอสังคติของพระสุปฏิปันโนที่พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อท่านได้พาลูกหลานไปกรบาบไหว้สักการบ,บูชาในหนังสือ,อาตามลาพระอาจารย์เห็นไหมฮะพระโยคาวจ,จรนะฮะกว่าจะสร้างครบแล้วกว่าที่พันเอกอนนบกวัฒนาท่านจะไปขอสังคติพระครบได้ทั้ง30ใช้เวลา30ปี นะท่านเพิ่งมาสร้างเมื่อปี2546นะฮะแล้วก็สร้างประมาณ10,000แองค์นะครับผมพุทธาพิเศษเมื่อปี47ดนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปลักษณ์ของสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมครูนะฮะประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้วนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาด้านด้านบนก็มีเทพบุตรนะฮะโปรยดอกไม้เพื่อทําเครื่องสักการะบ,บูชานะะแก่สมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมครูนะฮะด้านล่างตรงนี้ก็จะเขียนว่าสมเด็จองค์ปฐมนะฮะด้านหลังก็จะเป็น ยันกระเพชรนะฮะแล้วก็เขียนว่าวัดท่าซุงสองหนะครับผมพระพุทธคุณหลักโกดล้านไม่มีประมาณนะฮะเปรบประคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนนะฮะเป็นประธานในการพุทธาพิเศษที่พระอุโบสถวัดท่าซุงนะครับผมสมเด็จพ่ออมปถมท่านเสด็จมาพุทธาพิเศษให้เองรวมกับสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทุกๆพระองค์ อันมีสมเด็จพระอ,อุจบันเป็นที่สุดนะฮะพ่อจะปะกดหลวงพ่อพระราชาจพรมยาญเป็นองค์ปิดท้ายทำมาพุทธ,ธาพิเศษให้นะับดังนั้นสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นปร,นปรมัตถบาร,รมีรุ่นนี้นะฮะสร้างได้ยากแล้วมวลสารนี่มหาสารมวลสารก็คือมีสังคติซึ่งพระสุปฏิปนนพระอรหันต์ท่านอธิษฐานจิตไว้นะฮะทั้งหมดแล้วขออนุญาตท่านมาทำมาแยกมาปัน่นมา ปันป่นปนเป็นผงนะฮะแล้วก็มีมวลสารมวลสารที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้ง30รูปนี่ลยนะท่านประทานให้มาซึ่งมวลสารนี่ท่านพันเอกอนุกรวัฒนาท่านบอกว่ามวลสารนี่เกินร้อยแปดเกินร้อยแปดมวลสารเยอะมากๆมวลสารเนี่ย,เ,ย,เ,ยเ,ปเป็นเกือบพันะฮะในวันที่ผสมผสมเป็นส่วนผสมของสวดพระอุปฐมรุ่นปรมัตถบารมีรวมผงสังคติรุ่นนี้นะฮะดังนั้นร,ราคา แค่ราคาเบามากๆราคาหลักร้อยหนึร้อยต้นด้วยนะฮะร้อยต้นด้วยนะ,ะดังนั้นหมายถึงร้อยต้นนี่คือเพราะทำบกไปแล้วนะร้อยต้นนะฮะบบกนิดหน่อยฮะบกบกบกได้ได้บุญไ,ได้กรสรรร่วมกันฮะแต่ถ้าหมดจากวัดแล้วก็อาจจะราคาอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ราคาอาจจะขยับไปอีก,กร100้อยสองร้อยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากจะบูชาวัดยังไม่หมดเกลี้ยงตอนนี้ยังไม่หมดเกลี้ยงก็ยังราคาแบบเบาๆฮะยังยังร้อยต้นๆอยู่นะครับผม หายากครับนะสมเด็จัจรากัดยยอดธงรุ่นปรมัติบารมีรวมผงสังคติพระอรหันต์สามสิรูปนะครับอธิษฐานจิตโดยพ่อเจ้าระพุปริบุุหลวงพ่ออนันตพัทยาโนและพ่อแมค่าานนนะครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าสงนะฮะอย่างเต็มที่เต็มกําลังนะฮะแล้วก็เต็มอนุภาพของพระนะฮะร,ราคาเบาๆหลักร้อยสนใจอะไรมาสอบถามได้ครับ เมด8ปดแตัวเขียนเล็กครับ M E A D 8ป4 7ดนะครับผมขอบคุณครับ